มี แค่ถ้อยคำที่เขาท่านแปลไว้แต่เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้า เอตังสติงอธิเทยพรหมเมตตัง ในบทกรณีนะเอาศนาศาสนานะจ๊ะ ตั้งแต่ว่าในศาสนานี้ บุคคลผู้มีเมตตา เป็นผู้มีความ เขาเรียกไม่หลงผิด ทรงศีล พรั่งพร้อม แล้วก็เป็นผู้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงคือเห็นถูก คือมีปัญญา กระทำใจออกจากกาม จากกามได้นะ เป็นบุคคลที่ ไม่มีทางที่จะเข้าไปสู่ในครรภ์ของมารดาอีกแล้ว อย่างนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ หลักของ การปฏิบัติในพระศาสนานี้ก็มีเท่านี้ ยากไหม ไม่ยาก แต่ทำยาก ที่ว่าทำยากก็เพราะว่า เธอทุกคนส่วนใหญ่ เธอไม่ละมานะ เพราะมานะมันทำให้จิตของเรามันไม่สามารถแสดงความเมตตาออกมาได้ ตัวมานะนี่นะ เมื่อวานเรายกตัวอย่างหมาให้ฟัง ไม่ใช่หมามันไม่มีมานะ แต่มันละมานะกับเจ้าของ มันละมานะกับคนที่ดีกับเขามันละ มันจึงไม่แสดงความเป็น จิตใจที่ขาดถึงความเมตตาคือความรักต่อคนที่ดีกับเขา นั้นใครดีกับเขาปุ๊บเขาก็จะมีจิตใจอ่อนโยนด้วย กระดิกหางตลอดยิ้มตลอด แต่เขาจะเจ็บมีเวทนามากแค่ไหนเขาก็กระดิกหางต้อนรับเรานะยิ้มแย้มแจ่มใส เสมอ มีอันตรายเขาก็ออกหน้าก่อน นี่ คือกระแสใจของผู้ที่เขามีเมตตา เขาก็ละสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาคือมานะ แต่เขาก็มีมานะกับพวกเดียวกัน หมาด้วยกันใช่ไหมล่ะเขา รุ่นพี่ เขาก็กลางได้ เขาตัวใหญ่ เขาก็ว่าเขาตัวใหญ่เขาก็เลยเบียดเบียนไอ้ตัวเล็ก กินก่อนเห็นไหมล่ะ กินก่อนได้ของดีก่อน พอไอ้ตัวเล็กจะกินเขาก็ขู่ นี่เขาเรียกมีมานะไหมล่ะ มีมานะไม่มีเมตตา ในอารมณ์ตั้งแต่พระโสดาบันท่านก็ต้องละอัสมิมานะ พระสกิทาคามีก็ละมานะ พระอนาคามีก็ต้องละมานะ พระอรหันต์ก็ละมานะ ก็ละหมด ละตั้งแต่หยาบจนถึงละเอียด ในคำว่ามานะถือตัวถือตนนะ แต่คนที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาละมานะไม่ได้ดี คนทั่วๆไปก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าใครดีกว่าเรา ใครเมตตาเราเราก็ละมานะลงไป เวลาไหนในช่วงไหนที่คนที่เขาดีกับเราเขากลับไม่ดีกับเราเธอก็มีมานะ เธอก็ไม่เมตตาเขา ไม่พูดด้วยไม่ยิ้มด้วยไม่แสดงอะไรด้วยไม่มีกระแสใจเมตตาตอบเลย แต่ตอน ที่เขาดีกับเธอมาก แล้วเธอก็รู้สึกดีกับเขาตอนนั้นเธอก็ละมานะของเธอลงไป เวลาจะทำอะไรเธอก็ ทำด้วยความยินดีเมตตามีเมตตามีสงเคราะห์ พูดดีด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสด้วย เห็นไหมล่ะ แต่เราพูดถึงจิตของเวลาคนปุถุชนคนทั่วๆไป คนที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยสาวกในพระศาสนา การแบกมานะแบบนี้มันจึงเอาคติที่แน่นอนไม่ได้ เดี๋ยวมีเมตตา เดี๋ยวไม่เมตตา ไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากชอบใจกับไม่ชอบใจ แต่ในพระอริยสาวกจะเมตตาหรือไม่เมตตาไม่มีเหตุผลเรื่องไม่ชอบใจอันนี้ไม่มี มีเหตุผลอย่างเดียวว่าควรหรือว่าไม่ควร เขาทำเนี่ยมันควรไหม มันสมควรหรือไม่สมควรต่อพระศาสนา มันสมควรแก่การปฏิบัติแบบนี้ไหม เขาควรจะสามารถที่จะยั้งใจของเขาลงไปว่าหยุดก่อนคนนี้ไม่ควรสงเคราะห์ คนนี้ไม่ควรให้ เหตุผลมันคนละเรื่องกันนะ ในความเป็นพระอริยสาวกใน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาท่านจะเมตตาหรือไม่แสดงความเมตตาก็ไม่ได้หมายความขาดเมตตา แต่ว่าเหตุผลของการที่ไม่แสดงความเมตตามากกว่า ว่ามันควรแก่การสงเคราะห์หรือไม่ควรแก่การสงเคราะห์ แต่ถ้าเป็นปุถุชนจะไม่ถือข้อเหตุผลแบบนี้ ถืออย่างเดียวว่าชอบใจหรือว่าไม่ชอบใจ ถ้าเขาแสดงให้เราชอบใจคือเขารู้สึกว่าเขาเป็นมิตรกับเราเขาเกื้อกูลเราเขาให้เราเขายิ้มแย้มกับเราเราก็เลยยิ้มแย้มตอบให้เขาตอบดีตอบ มานะของเธอก็ลดน้อยลงไปมีอะไรเธอก็ให้ มีอะไรเธอก็ช่วย มีอะไรเธอก็พูดดีด้วย พอเขาเปลี่ยนปั๊บไม่ได้แสดงสิ่งที่เธอชอบ เธอก็หยุดเลย ไม่แสดงความเมตตาแล้วขาด <coughs> ขาดซึ่งความเมตตาเธอก็แสดงอาการตอบโต้ด้วยความไม่ชอบใจด้วยไม่พูดด้วยไม่แสดงความยินดีด้วย พอเขาดีกับเธอใหม่ กลับมาดีกับเธอกลับมาสงเคราะห์เธอพูดดีกับเธอเดี๋ยวเธอก็เมตตาตอบ เธอก็ละมานะของเธอลงไปอีก ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละเขาเรียกคติไม่แน่นอน และคติที่มันไม่แน่นอนอย่างนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าดีเนี่ยมันดีชั่วคราว เดี๋ยวเธอก็กลับมาร้ายได้ เห็นไหมล่ะปุถุชนนะ มันยังวางใจไม่ได้ เราจะวางใจคนที่ยังมีอารมณ์แบบปุถุชนไม่ได้เพราะว่าเขาดีกับเราก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีกับเราตลอดไป เพราะเหตุผลของเขาเพียงแค่ถูกใจเขาอย่างเดียว เป็นที่พึงพอใจเขาเขารู้สึกสบายใจเขารู้สึกเขาได้สิ่งที่เขา ไม่เคยได้มาก่อนมันมีความสุขของเขาอย่างหนึ่ง สิ่งที่มาลดลงไปก็คือลดมานะถือตัวถือตนช่วยเหลือการงานเลย มีอะไรช่วยก็ช่วย พูดดีด้วยทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรไม่ถือนู่นไม่ถือนี่อะไรทั้งนั้นแหละมานะก็ลงไปเมตตาก็ออกมา อย่างนี้พอมองออกไหมล่ะ พอเห็นคนใกล้ๆตัวเธอบ้างไหมล่ะ นั่นคือความจริง ความจริงของปุถุชนนะ มันไม่ใช่เรื่องแปลก ตราบใดที่เรายังไม่มีความมั่นคงต่อ การละซึ่งมานะถือตัวถือตนลงไปความเมตตาของเธอมันก็ยังขึ้นขึ้นลงลง ไม่มีเหตุมีผลอย่างอื่นมีเหตุผลเดียวคือชอบใจกับไม่ชอบใจ เท่านั้น และการที่เราไม่สามารถละซึ่งมานะแบบนี้ไปได้คืออารมณ์ที่มันแสดงออกมาเพราะความ ไม่ชอบใจ เราจึงไม่เมตตา เราชอบใจเราก็เลยมีเมตตา สิ่งที่ตามมาคือว่าเธอสามารถจะประทุษร้ายใครก็ได้แม้กระทั่งพ่อแม่ของเธอ ทำได้ ปุถุชนนะ ทำได้ จะทำร้ายพ่อของเธอก็ได้ทำร้ายแม่ของเธอก็ได้ทำร้ายคนที่รักของเธอก็ได้ลูกเธอก็ได้ใครก็ได้ แล้วแต่ว่าเธอจะทำลงไป โอกาสที่ตกนรกมีสูงไหมล่ะ ก็มีสูง การปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราละอาสมิมานะก็เพราะว่ามันเป็นตัวสำคัญที่ขวางความดีของเธอตรงที่ความเมตตาของเธอ มันไม่สามารถแสดงความจริงใจออกมาได้ ข้อเสียก็ตรงที่ ความไม่แน่นอนของความเมตตาของเธอนี่แหละ ขึ้นขึ้นลงลง ทีนี้ทำยังไงล่ะ ขึ้นแล้วไม่ลง เอาบันไดออก จะได้ลงไม่ได้มีบันไดลง อย่างนั้นเนาะ แต่ว่าฝึกยากไหมล่ะ ฝึกให้เรามีเมตตาแสดงออกมาโดยไม่อาศัยอารมณ์เรื่องของความไม่พอใจหรือไม่ชอบใจเป็นหลัก แต่เธอมีความคิดที่มองลงไปถึงความสมควรกับไม่สมควรมากกว่า ที่เธอจะให้ จะแสดงหรือว่าไม่แสดง เช่นว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ ดื้อด้านว่ายากสอนยาก เป็นคนที่เตือนไม่ได้พูดไม่ได้ ติไม่ได้สอนไม่ได้ เธอจะมีเมตตากับคนประเภทนี้ไปไหม เราก็คงไม่เมตตา เพราะถ้าเมตตาก็หมายความว่าก็เข้าไปทำร้ายใจเขาให้เขาเลวมากยิ่งขึ้นมันก็ได้ใจ คนนี้ก็ได้ใจใช่ไหมล่ะ คนที่เขาจะเมตตาคนประเภทนี้ก็ต้องทำการในกำลาบ เขาเรียกว่าห้ามปรามนะปรามให้จิตเขาสงบลงไปปรามให้เขารู้สะดุ้ง กลัวในความผลของสิ่งที่เขาทำอยู่ อย่างนี้เป็นต้นแต่นั่นคือความเมตตาแบบอีกอย่างหนึ่ง จะว่าขาดเมตตาก็ไม่ได้ขาดเมตตานะแต่เป็นความเมตตาที่ต้องการยับยั้งความชั่วของเขาโดยวิธีไม่พูดด้วย ไม่แสดงความยินดีด้วย ไม่สงเคราะห์ในเวลานี้เพราะถ้าขืนทำไปเธอก็จะไม่รู้จักห้ามจิตใจของเธอขึ้นมา คือถ้าเขาแสดงอะไรกับเราแบบนี้เขาจะบาป หนึ่งบาปด้วย เพราะเขาจะไม่ระมัดระวัง ในถ้อยคำของเขาในสิ่งที่เขาแสดงความไม่ดีไม่งามออกมา เพราะเราไม่มีใจที่อยากจะคิดประทุษร้ายเขา ถ้าเขาคิดประทุษร้ายเราในถ้อยคำวาจาก็ดี แสดงอาการไม่ดีขึ้นมาหรือว่าทำให้เกิดความเสื่อมเสีย ในการอยู่ร่วมกันอย่างหมู่คณะ อะไรก็ตามทำลายกฎระเบียบ หรือว่าทำให้สิ่งที่คนอื่นเขาจะได้ทำความดีก็ทำไม่ได้ดี กลายเป็นเสี้ยนหนามของความดีคนอื่นเขา ก็เห็นทีจะต้อง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งกับคนประเภทนี้ อย่างนี้เรามีความคิดเรามีเหตุผลของเรา เราจึงได้แสดงสิ่งที่เราไม่พูด ไม่ทำ ขึงขังหรือกล่าวถ้อยคำวาจาตำหนิติเตียนดุด่าว่ากล่าวก็ว่ากันไป มันเป็นเรื่องที่เธอมีเหตุผลอะไร อันนี้สำคัญที่นี่ ไม่ได้สำคัญที่ภายนอกที่เธอจะแสดงอะไร ไอ้นั่นเป็นไม่ใช่เรื่องจริงไอ้เรื่องจริงอยู่ที่เจตนาของเธอว่าเจตนาของเธอที่เธอ ตั้งใจจะทำแบบนี้กับเขาเนี่ยเธอมีเจตนาอะไร แต่ถ้าเราไปเพราะ กระทำลงไปเพราะเราได้คิดพิจารณาแล้ว เราไม่ได้เกลียดเราไม่ได้โกรธ ว่าเราจะเกลียดโกรธคนเหล่านี้ไปเพื่ออะไรเขาเกิดมาก็เหมือนเรา ทุกคนก็มีเวลาน้อยเดี๋ยวก็ตายจากกัน ทุกคนก็ต้องเป็นไปตามกรรมอยู่แล้วเอาคนที่เขามีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันสิ่งหนึ่งที่เขาคิดเป็นประจำคือว่าเขาเห็นความจริง ความจริงของทุกคนมันไม่ได้แตกต่างกันทุกคนเกิดมาก็ต้องแก่เจ็บตายเหมือนกัน ทุกคนเกิดมาก็ต้องทุกข์อยู่แล้วเหมือนกันไหนจะมีกรรมที่ต้องเผชิญกับมันอีกล่ะ และให้ใจของเราเนี่ยไปเบียดเบียนเขาไปโกรธเกลียดเขาไปคิดประทุษร้ายเขาไปเพื่ออะไร ในเมื่อพระโสดาบันก็มีแต่จิตเมตตากรุณาไม่งั้นเขาจะรักษาศีลห้ากรรมบถ10ได้ยังไงล่ะ ถูกไหมล่ะ เมื่อเขามีใจตั้งอยู่ในศีลห้าดีกรรมบถ10ดีแล้วความเมตตากรุณาเขาก็ต้องทรงตัวดี ไอการที่เขาจะมองคนอื่นในความไม่ชอบใจด้วยเหตุผลว่าเกลียดโกรธ หรือว่าหมั่นไส้หรือว่าด้วยการขาดเมตตาเป็นอันว่าไม่จริงแล้ว อันนั้นไม่ใช่คนที่มีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันเขาแสดง คนที่มีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันจะต้อง เป็นผู้ทรงเมตตาและกรุณาเป็นปกติ ในใจนะ มันเป็นปกติไม่งั้นรักษาศีลห้ากรรมบถ10ไม่ได้ เขาต้องทรงตัวดีแล้ว พอทรงตัวดีแล้วหมายว่าเขาต้องละอัสมิมานะลงไปแล้ว การที่จะกระทำต่อใครคนใดคนหนึ่งในทางใดก็ตามแต่เหตุผลของเขามันคงไม่ใช่เหตุผลเพราะเขาขาดเมตตา แต่เหตุผลของเขาคงเนื่องกับว่าเขาจะทำยังไง จะสั่งสอนยังไง จะทำให้คนเหล่านี้กำราบใจยังไงทำให้คนนี้สะดุ้งกลัวในความชั่วยังไง หรือจะทำยังไงให้ทุกอย่างมันดีขึ้น หมายความว่าความเรียบร้อยในตามกฎระเบียบความเรียบร้อยในความเป็นอยู่ร่วมกันจะทำยังไง เขาก็ต้องพิจารณาในแนวนี้เป็นหลัก ก่อนที่เขาจะตัดสินใจแสดงหรือว่าทำอะไรต่อคนใดคนหนึ่งแบบไหนก็ว่ากันไป อาจจะไม่พูดจาเลย มองก็ทำเป็นไม่สนใจเลยก็ได้เพื่อรู้ว่าเธอผิดนะ เธอจิตใจแบบนี้ไม่เหมาะกับการมาปฏิบัตินะเธอไม่ควรแสดงอย่างนี้นะ เพราะพูดแล้วเตือนแล้วเธอก็แสดงอาการเกรี้ยวกราดโกรธไม่ชอบใจ อย่างนี้เราก็คงไม่สามารถที่จะไปยิ้มแย้มแจ่มใสต่อไปได้เพราะว่าเท่ากับการที่ เราไม่พยายามที่จะห้ามปรามจิตใจของคนเหล่านี้ให้เขายับยั้งความชั่ว ถูกไหมล่ะเขาก็ต้องได้ใจว่าเขาทำนี้ถูกไง หรือเขาเกรี้ยวกราดมาเขาดุมาเนี่ยเขาดีแล้วเขาไม่ผิดอะไร เธอยังยอมเลยเห็นไหมล่ะ แต่ว่าฉันทำถูกสิ อย่างนี้ นี่คือเรื่องของปกติเวลาเราคิดนั้นคนที่เขาคิดละอสมิมานะลงไปได้ จะดูได้จากการที่เขาทรงศีลห้ากรรมบถ10นั้นดีแล้ว ความเมตตาเขาทรงตัวดีแล้ว ความที่มีเมตตาทรงตัวแสดงว่าเขาจะทำอะไรกับใครยังไงเขาก็ไม่เอามานะถือตัวถือเรื่องนี้เป็นตัวตัดสิน ความไม่ดีไม่งามของใครโดยอาศัยเพียงแค่ว่าแกเลวแกไม่ดีข้าดี ข้าจึงไม่ชอบแก ถึงไหมล่ะว่าแกดีกับข้าหน่อยใช่ไหมแกเริ่มดีแล้ว แกเป็นคนดีแล้ว แกมีจิตใจเมต เขาเรียกว่ายอมเราแล้ว พูดดีกับเราแล้ว สงเคราะห์เราแล้ว แสดงว่าแกอ่อนกับข้า ข้าก็ดีกว่าแก ข้าก็เลยรับแกเป็นเพื่อนต่อไป รวมความแล้วเรื่องอย่างนี้เธอเป็นกับทุกคน น้อยมากเธอก็มี แต่คนที่เริ่มจะคลายใจเรื่องนี้ลงไปได้แสดงว่าเขาเริ่มที่จะรักษาศีลห้ากรรมบถ10ได้ดี เราจะรู้ว่าเมื่อไรที่เราเริ่มรักษาศีลห้ากรรมบถ10ดีขึ้น มีจิตมั่นคงในความเมตตามากยิ่งขึ้น เราจะไม่แสดงกับใครแบบไม่มีเหตุไม่มีผล จิตมันจะรู้เองนะ เราต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะเรามีเหตุผลแบบนี้แบบนี้ในใจเรา ใครจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่าง แต่ในใจเราเราเป็นแบบนี้ จนกว่าเธอจะเป็นอย่างนี้ และใครเขาจะเข้าใจเธอเขาจะด่าเธอว่าเธอกระแนะกระแหนเธอยังไงเธอก็เฉยแต่ว่าเธอเป็นพระอนาคามี แต่ถ้าอารมณ์พระโสดาบันใครจะด่าเธอว่าเธอเธอไม่เฉย เธอจะมีอารมณ์หวั่นไหวก็จริง แต่เธอก็ไม่เกลียดไม่โกรธ คนที่ก็เตะเธอว่าเธอแบบนี้เพราะเขาไม่เข้าใจเรา นั้นความแตกต่างของ ความคิด มันเป็นผลของการปฏิบัติ ว่าเธออาศัยเหตุผลอะไรออกมาจากใจของเธอแล้วก็แสดงสิ่งนี้ลงไป ทั้งการแสดงมันไม่ได้แตกต่างกันคนธรรมดาถึงอรหันต์ พระอรหันต์ก็แสดงแบบนี้ คนไม่ดีท่านก็ไม่เอาดุเลย ดุด่าว่าเลย นิ่งเลยไม่สนใจเลยสะบัดหน้านี้เลยก็ยังได้เลย ไม่มองด้วย พระอรหันต์ก็ทำ คนธรรมดาก็ทำ ไม่แตกต่างกันเรื่องภาพภายนอกในจริยาภายนอกไม่แตกต่าง แต่ต่างกันที่ว่าเจตนา ท่านคิดอะไร คนธรรมดาคิดอะไร เห็นไหมตรงนี้นะ มันไม่ยากหรอกนะ ที่เราจะมีอุปนิสัยใจคอแตกต่างกันก็ตามเถอะ แต่หนทางเดียวก็คือการฝึกจิตของเรา ไม่มีใครฝึกให้เราได้เราก็เป็นคนฝึก พระเจ้าจึงสอนให้เราฝึกตั้งแต่ มีเมตตาต่อสัตว์ต่อคนในการไม่เข็นฆ่าเขา เมตตาต่อสัตว์ต่อคนโดยไม่ยื้อแย่งของของเขาไม่ประทุษร้ายเขาทางกายวาจาใจ นั่นคือการฝึกใจของเราละอัสมิมานะ เป็นการค่อยๆละ จิตใจของเราลงไปให้อ่อนโยน จากคนโหดร้ายก็เป็นคนที่มีเมตตาอ่อนโยนลงมา จากคนมือไวก็เป็นคนที่ไม่หยิบฉวยของใครมาเป็นของเราอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็เป็นการฝึกค่อยๆฝึกใจของเราในข้อปฏิบัติ เพราะถ้าเราไม่มีข้อปฏิบัติในศีลห้าหรือกรรมบถ10ในการปฏิบัติเธอจะไม่รู้เลยว่าเธอจะฝึกใจของเธอแบบไหนให้ใจของเธอเนี่ยมาละอัสมิมานะลงไป มันลดไม่ได้ คนธรรมดาบอกแล้วว่าทำไม่ได้ ยังไงก็ทำไม่ได้ถ้าคนคนนั้นไม่สามารถรักษาศีลห้ากรรมบถ10ได้ดีไม่ได้ศรัทธามั่นคงต่อพระรัตนตรัยเพื่อการปฏิบัติจริงๆนะ เอามันไม่ลงยังไงก็ไม่ลง รับรองเหตุผลของแต่ละคนก็มีเรื่องเดียวว่าถูกใจกับไม่ถูกใจ เท่านั้นแหละ ถูกใจก็ยิ้มเลยให้เลยยินดีด้วยเลยเป็นมิตรไมตรีต่อกันเลยถ้าไม่ถูกใจเมื่อไหร่ก็ศัตรูกันดีๆนี่แหละ เอาความแน่นอนของปุถุชนมันเป็นแบบนี้คือคติมันไม่แน่นอน นี่บอกว่ามันวางใจใครไม่ได้หรอกนะ เราจึงอย่าไปวางใจใครว่าที่เขาดีกับเรานะเขาจะดีกับเราตลอดไปไม่จริงหรอก เขาร้ายกับเราจะร้ายกับเราตลอดไปก็ไม่ใช่หรอก มันอยู่ที่เราลองดีกับเขาสิ เดี๋ยวเขาก็ดีกับเรา เราลองให้เขาบ่อยๆสิ เดี๋ยวเขาก็เอ็นดูเรา เราจะคบได้และสบายใจคือคนที่มีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันและตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป อันนี้ ใครเขาเป็นมิตรได้ก็โชคดี เพราะคนที่เป็นพระโสดาบันหรือมีอารมณ์คล้ายพระโสดาบันเป็นต้นไป เขาจะทรงไว้ซึ่งความเมตตากรุณาไม่ขาด เขาจะตักเตือนเราเมื่อเราประพฤติไม่ดี เขาจะไม่ตำหนิติเตียนเราก่อนแค่ตักเตือนเราแต่ว่าตักเตือนเราแล้วเนี่ยเราไม่เชื่อฟัง เราแสดงอาการมีมานะถือตัวถือตนมากมีอาการไม่ยินดีกับคำตักเตือนของเขาเธอก็จะไม่รับคำตักเตือนกับเขาอีกเลย คือเขาจะไม่สนใจเลย คนที่เป็นพระโสดาบันจะไม่สนใจกับคนเลวเลยนะ ขนาดสมัยพระพุทธเจ้าที่ ภิกษุในสมัยนั้นที่ทะเลาะกันเห็นไหมล่ะ คนอื่นใส่อาหารก็ใส่ไปเถอะแต่พระโสดาบันไม่ใส่ ไม่ใส่ด้วยไม่ไหว้ด้วยไม่อะไรด้วย บอกถ้าท่านก็เป็นอย่างนี้เราไม่ช่วยอะไรท่านเลย เห็นไหมล่ะ แล้วพระโสดาบันแสดงอย่างนี้มีมานะไหมล่ะ มีมานะ แต่มานะของท่านท่านก็ละมาลงไปด้วยความสมควรแก่เหตุแก่ผลอย่างนี้ ไม่ใช่แสดงอย่างนั้นคือการที่ขาดเมตตาถ้าไม่ได้ขาดเมตตา ถ้า พระเหล่านี้เปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ตามเปลี่ยนมาเป็นศรัทธาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นะเปลี่ยนความประพฤติสมัยไม่ทะเลาะวิวาทกันนะ เท่านั้นพระโสดาบันก็สงเคราะห์ต่อ การที่เรามีอารมณ์ใจเป็นพระโสดาบันได้เนี่ย มันทำให้เรา มันมีความสงบแล้วก็เป็นสุขมากเพราะว่าเรื่องไม่ดีมันก็จบแค่ไม่ดี เธอก็ไม่อะไรกับคนเหล่านี้ เรื่องที่ดีเธอก็ทำของเธอต่อไปด้วยความสุขใจของเธอไป นั้นเรื่องไม่ดีก็ไม่กวนใจเธอเรื่องที่ดีเธอก็มีความสุขใจดีกว่าเป็นปุถุชนเรื่องไม่ดีก็กวนใจเธอเรื่องดีก็ทำให้เธอวุ่นวาย มันต่างกันแบบนี้นะทุกคนนะ เอาอารมณ์พระโสดาบันก่อนดีกว่า ถ้าจะหากินง่าย ไม่ยากสำหรับพวกเธอทุกคนหรอกนะ สำคัญอยู่ที่ว่าเธออย่าหลง อย่าหลงความดีของเธอ อย่าหลงว่าเธอทำเพียงเท่านี้มันดีแล้ว มันต้องวัดกันที่เมตตาของเธอขาดตกบกพร่องไปมากน้อยแค่ไหน เธอละ มานะของเธอลงไปได้เยอะหรือเปล่าเธอแสดงมานะของเธอได้เหตุผลอะไร เธอก็จะทราบด้วยกำลังใจของเธอคนเดียวเนี่ยคนอื่นรู้ได้ยาก นอกจากเขาจะใช้เจโตปริยญาณ ดูกระแสใจเธอเขาก็รู้ว่า นี่เธอไม่ได้ ตั้งใจละจริงๆและเธอยังไม่พ้นเขาก็ทราบได้ ทานของเธอ ที่ตั้งใจ ทำก็มาถวาย ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต ทานของเธอได้ตั้งจิตปรารถนา อันมีพระนิพพานเป็นที่ไปในภพนี้ชาตินี้ ทานของเธอจะมีอานิสงส์เลิศ เพราะเธอตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ วัตถุทานของเธอ ก็แสวงหาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราก็ตั้งใจของเราเต็มอัตรา แม้แต่สังขารร่างกาย มันจะเบียดเบียนเราเพียงไรก็ตามที เราก็ยังมีใจยินดี ที่จะให้เห็นความตั้งเจตนาอันเป็นกุศลใหญ่ของเธอ เพื่อให้เกิดพระอานิสงส์สมบูรณ์และบริบูรณ์ หมายความว่า ความปรารถนาของเธอที่ปรารถนาอะไรก็จงเป็นเช่นนั้นเถิด อาหารของเธอที่ลงมาในบาตรของเรา เราก็ ตั้งใจว่า ขอให้เป็นอาหารที่เป็นยาที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บของเธอได้ ช่วยชีวิตให้ของเธอได้มีกำลังวังชา จะทำความดีก็ทำความดีได้โดยง่ายตลอดไปจนกว่าจะหมดลมหายใจกันนะ ตั้งใจรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา มานิโชติราโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏชันติ อายุวันโนสุขังภะลัง